เรามาร่วมชมและเชียร์ว่าสุภาพบุรุษท่านใดที่จะครองตำแหน่งเทพบุตรศาลหลักเมืองอำเภอนาแกไปครองในค่ำคืนนี้นะคะ
วันนี้มา เที่ยวงาน
ก็ขอเรียนเชิญได้ร่วมชมและเชียร์นะคะในนี้บรรยากาศกำลังอากาศกำลังสบายๆนะคะท่านนายกธวัชชัยมณีกุลทรัพย์นายกเทศมนตรีตำบลนาแกท่านก็กำลังดูความเรียบร้อยนะคะ
ไหว้สักการะ ศาลหลักเมืองอำเภอนาแกนะครับ คุณนายแหลมมากับใคร รอเพื่อนเหรอ
ตรวจตาความเรียบร้อย
โอ้
ของการจัดงานอยู่นะคะ เมื่อวานนี้เป็นพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะได้รับเกียรติจากท่านทรงศักดิ์ทองศรี
มาชมโคมไฟสวยๆ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสักการะศาลหลักเมืองอำเภอนาแก
มีโคมไฟนะครับโคมไฟสวยๆ อุโมงค์ไฟครับสำหรับถ่ายโชว์ฟรีนะครับ
เมื่อวานนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมประกวดธิดาศาลหลักเมือง
ยังพอมีเวลานะครับ
ก็ได้ธิดาศาลหลักเมืองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
งานมี 8ถึง 14 นะครับ ยังพอมีเวลานะครับ เป็นอุโมงค์ไฟ ตอนนี้ ยังไม่มืด ตอนนี้นางรำจากบ้าน พิมานนะครับ นี่มารอการฟ้อนเพื่อบวงสรวง นี่นะครับ มีหลายตำบลวันนี้ตำบลนาแกตำบลพิมานกำลัง มารอการ ฟ้อนรำอยู่นะครับ เดี๋ยวมาอีกด้านหนึ่งมีอีก ชมว่าจะเป็นตำบลอะไร
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะหัวหน้าส่วนราชการที่ท่านได้เดินทางมาร่วมเป็นเกียรตินะคะใน
ดูบรรยากาศตอนนี้สวยงามมากครับ
การจัดงานสักการะศาลหลักเมืองวันนี้ขอบคุณไปยังท่านเศรษฐศิริคำคนซื่อนิธินายกองค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพูวันนี้ท่านยังได้
ใกล้6 โมงแล้วใกล้มืดแล้ว แสงสว่างเริ่มจะ สวย ตอนนี้ทางโฆษกก็กำลังประกาศนะครับ
นำคณะนางรำนั้นมาร่วมในการรำบูชาปู่ตา
ตาเลิศพาเลาะนะครับ
ของเราด้วยนะคะขอบคุณไปยังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาแกท่านสุขสันต์สินทานะคะท่านก็ได้นำ
ตามมาชม บรรยากาศ แต่ละตำบล นางรำผู้ไทยแต่ละตำบล
ผู้อำนวยการรพ. สต.ทุกตำบลแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะของ
สีขาวนี่มาจากตำบลไหนครับ
เทศบาลค่ะ
รพ.สต.
เทศบาลแล้วโอเคครับ
นะคะมาร่วมใน วันนี้ด้วยขอบคุณไปยังองค์การพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริป่าห้วยศรีคุณนะคะขอบคุณไปยังอุทยานแห่งชาติภูผายนและองค์การบริหารส่วนตำบลพิมานวันนี้ท่านก็ได้นำนางรำมาร่วมด้วยนะคะ
ไฟโคมไฟสวยนะครับ โอ้สวยครับ นี่ตอนนี้ นางรำนะครับนางรำ สวยๆครับ
ท่านใดนะคะหัวหน้าส่วนราชการที่ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะคะขอเรียนเชิญนะคะได้
จากตำบลไหนครับ สีชมพูป่ะครับ
ขึ้นไปนั่ง
เอ้ยรอชมการฟ้อนรำของนางงามสีชมพูด้วยครับพี่น้องเออ
ที่ เราจัดไว้ให้อยู่บริเวณด้านข้างนี้นะคะด้านข้างห้องสมุด
นี่ สวยงามทุกท่านเลยนะครับ
อำเภอนาแกนะคะ ไม่ทราบว่านางรำมาพร้อมกันหรือยังคะ
<laughs>
ถ้าพร้อมแล้วก็จะได้เริ่มตั้งขบวนแล้วก็เดินเข้ามายังบริเวณศาลหลักเมืองอำเภอนาแกนะคะ พร้อมหรือยังคะ เขาบอกว่าพร้อมตั้งนานแล้วเนาะ
ครับ
ถ้างั้นเรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญทางท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ แล้วก็คณะนางรำนะคะ ได้เดินตามท่านธวัชชัย มณี
กรรมการชุมชนโพนแดงเด้อครับนี่ วันนี้มีหน้าที่ประจำการบูชาดอกไม้
ได้รังสรรค์
สำหรับคนที่มาสักการะบูชาศาลหลักเมืองครับ
จุดสวยงามต่างๆนะคะ ก็
ทีมงานทั้งทีมงานนะครับ
เทศบาลตำบลนาแก
หน้าใสนะครับ
ทำการทำจุดต่างๆ ให้ท่านได้ถ่ายภาพนะคะ เรียนเชิญ
ติดตามที่ช่องตาเลิศพาเล่าะนะครับ YouTube นะครับ
เรียนเชิญตั้งแถวเพื่อที่จะได้เดินทางเข้ามายังบริเวณศาลหลักเมืองอำเภอนาแก
ขอบคุณมากครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
เรียนเชิญนะคะ เดินไปเลยนะคะ ตามหลังท่านธวัชชัย มณีกุลทรัพย์เลยค่ะ
ครับ
เรียนเชิญนะคะ คณะนางรำนะคะ
สวัสดีครับ คุณหมอเนื้อก็มานะครับ
ได้ไปตั้งแถว ขอบคุณพี่ดา
ตอนนี้ประธานชมรมตั้งขบวนแล้วนะครับ
แอโรบิกและบาร์สโลปเทศบาลตำบลนาแก คุณหมอวรินดา เขตโลกนะคะ ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
นะครับ เจ๊งุ่น
พิมานนะคะ พิมานนอกจากว่านางรำจะมาแล้วก็ยังมีชมรมแอโรบิก ซึ่งพี่ดาก็เป็นประธานชมรม ท่านบอกว่าขออยู่และตายกับ
ตำบลไหนครับ ตำบลนาแก
และบาร์สโลปเทศบาลตำบลนาแกนะคะมุ่งมั่นตั้งใจมากนะคะพี่ดาค่ะ
สวยงามมากครับ
เรียนเชิญได้ตั้งแถว
เอาจนย่างไม้กระเท้า
ค่ะ พี่ดาบอกเอาจนแบบถือไม้เท้า
ตอนนี้นางรำไปตั้งแถวก่อนนะครับ
เรียนเชิญนางรำทุกท่านนะคะ ตั้งแถว ณ บริเวณตรงด้านหน้าหน่วยกู้ชีพศรีคุณ เทศบาลตำบลนาแก ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ นางรำผู้มีเกียรติ ผู้ทรงเกียรติ คอยติดตามชมการรำนะครับ
วันนี้นะคะมีการประกวดเทพบุตรศาลหลักเมืองอำเภอนาแกนะคะ เรียนเชิญท่านที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากกองอำนวยการนะคะ ก็เรียนเชิญได้มาร่วมชมและเชียร์เทพบุตรศาลหลักเมืองอำเภอนาแก ซึ่งปีนี้เราจัดขึ้นเป็นปีแรกนะคะ เราลองดูก่อนนะคะว่าจะได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนมากน้อยเพียงใดนะคะ ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนนั้นให้การตอบรับ เราก็จะได้ดำเนินการเป็นประจำทุกปี เชื่อว่าคนที่อยากจะมาสมัครและก็ประกวดนั้นคงจะมีเพิ่มขึ้นทุกปี ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนนั้นได้ให้การต้อนรับผู้ที่เข้าประกวดอย่างล้นหลามนะคะ วันนี้บริเวณแห่งนี้คงจะเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนที่จะมารอชมและเชียร์เทพบุตรศาลหลัก